เอสเตเวาดาวรุ่งพุ่งแรงยิงแม่นสร้างเมจิกนัดแรกก็ปล่อยของสร้างโอกาสกระหน่ำพร้อมฝังสกอร์อย่างเฉียบขาด จากเด็กหนุ่มบราซิลเพียงวัย 17 ที่ถูกจับตามองตั้งแต่ยังไม่ได้ลงเล่นจริงในสีเสื้อเชลซี สู่ค่ำคืนแรกที่เขาได้สัมผัสเกมปรีซีซั่นและเลือกที่จะใช้สนามนี้เป็นเวทีประกาศศักยภาพเอสเตเวาวิลเลียน หรือเอสเตเวาไม่ได้ลงไปเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพียงอย่างเดียว แต่เขาลงไปเพื่อบอกกับทุกคนว่าผมพร้อมแล้วที่จะสร้างความแตกต่าง นัดอุ่นเครื่องระหว่างเชลซีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนคือแมตช์ที่หลายคนมองว่าเป็นโอกาสดีของโค้ชอย่างเอนโซ มาเรสกาในการทดลองทีมให้ดาวรุ่งได้พิสูจน์ตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน 77 นาทีของเอสเตเวาคือการเล่าเรื่องอีกแบบ เรื่องของนักเตะวัยรุ่นที่ลงไปแล้วสร้างแรงกระเพื่อมในเกมทันที เพียงไม่นานหลังเริ่มเกมเนี่ยแฟนบอลก็ได้เห็นจุดเด่นที่ทำให้เชลซีนั้นยอมลงทุนดึงมาจากบราซิล ความเร็วที่เขาสามารถพาบอลผ่านแนวรับได้อย่างไหลลื่นเนี่ยการควบคุมบอลที่แนบเนียนในจังหวะกดดัน และการตัดสินใจที่เฉียบขาดเกินวัย สิ่งเหล่านี้ถูกตอกย้ำด้วยเลขสถิติที่หนักแน่น 77 นาทีในการลงสนามที่ใช้ทุกวินาทีที่คุ้มค่า 1 ประตูที่เกิดจากการเข้าทำอย่างมั่นใจและเฉียบขาด สร้างโอกาสให้เพื่อน 3 ครั้งมากที่สุดในทีม โอกาสยิง 7 ครั้ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความกระหายในการเล่นเกมรุก ยิงตรงกรอบ 2 ครั้งที่บังคับให้ผู้รักษาประตูคู่แข่งต้องเซฟเต็มแรง จ่ายบอลแม่นยำ 83% 24/29 ต่อครั้ง ซึ่งรวมถึงการวางบอลยาวแม่น 3 จาก 4 ครั้งก็อัตราก็เปลี่ยนเป็น 75% ดวลพื้นชนะ 3 จาก 7 ครั้ง แม้รูปร่างจะไม่ได้ใหญ่โต แต่ก็สู้ไม่ถอย และสุดท้ายคะแนนจากฟุตม็อบ 8.3 สูงที่สุดในเกม หากดูเพียงตัวเลขเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่เน้นเกมรุกเพียงเพียวๆ แต่เมื่อพิจารณารายละเอียดการเล่นจะเห็นว่าเอสเตเวาเนี่ยอ่านเกมได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งการวิ่งไปรับบอลในพื้นที่ที่กดดันน้อย การดึงกองหลังออกจากตำแหน่งเพื่อสร้างช่องให้เพื่อน และการควบคุมจังหวะในพื้นที่ครึ่งสนามของคู่แข่งได้อย่างสมดุล สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเด็กอายุวัย 17 ปี ในเกมกับทีมมาตรฐานสูงอย่างเลเวอร์คูเซน เอนโซ มาเรสกาเองก็รู้สึกประทับใจกับการที่เห็นจนเอ่ยปากชมทันทีหลังเกมว่าเขายังเด็กมากๆ แต่ผมมั่นใจเลยว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานว่าเขาจะช่วยทีมได้อย่างแน่นอน เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก และนี่ไม่ใช่แค่คำที่ให้กำลังใจธรรมดา แต่มันคือการบอกกับแฟนบอลว่าเอสเตเวาเนี่ยพร้อมแล้วนะที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นแผนการสร้างทีมทันทีในตั้งแต่ซีซั่นนี้ มันไม่ใช่เพียงโปรเจกต์อนาคตที่ต้องรออีกหลายปี แต่การเล่นของเอสเตเวาในเกมนี้เนี่ยมันเผยให้เห็นชัดเลยว่าเชลซีเนี่ยเขามีในตัวของเขา 2 โหมดในตัว โหมดปีกเลี้ยงทะลุที่พร้อมดวลต่อตัวทุกครั้งที่มีช่อง และโหมดเพลย์เมเกอร์ที่พร้อมหาจังหวะให้เพื่อนจบสกอร์ได้ ความยืดหยุ่นนี้เนี่ยคือสิ่งที่เชลซีขาดหายไปในหลายฤดูกาล และการมาของเขาเนี่ยอาจจะเติมเต็มจุดนี้ได้อย่างลงตัว หากนี่เป็นเพียงบทเปิดของเอสเตเวาในสีเสื้อเชลซีแล้วนะ ก็แทบจะจินตนาการไม่ออกเลยว่าบทต่อๆไปเนี่ยน่าจะตื่นเต้นขนาดไหน เพราะสิ่งที่เห็นในนัดแรกก็คือความมั่นใจคุณภาพและหัวใจนักสู้ที่ลงตัว เขาไม่ได้มาที่ลอนดอนมาเพื่อรอโอกาส แต่มาเพื่อคว้าทันที และโอกาสนั้นเนี่ยมันจะสามารถคว้าได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้สวมเสื้อเชลซีให้กับทีมเรา